Create space create ไม่ create ละหนีละ ผมบอกเลยทุกคนดูการจุกของผมไว้ การจุกของผมเนี่ย ระดับ โอ้ย โอ้เจ็บ โอ้ย โมปุ๊บโดนปั๊บเลย
A mouse has been caught. A mouse has been tied to a rocket.
งงเลยงงเลยพาพิษงงเลยงงเลยงง ขอโทษขอโทษขอโทษ ทีหลังจะไม่ห้าวแล้วครับ เอ้ยเปลี่ยนจรวดด้วยโอ้ my god โอ้ my god นี่ไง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 บทลงโทษไง เรียบร้อยเรียบร้อยปลอดภัยหายห่วง <laughs> เสียใจด้วยนะพลพีทลังปลอม <laughs> แม่เรานี่เก่งกันนะเนี่ย 1 2 3 4 5กอหมดสวยนี่ไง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 โอ้ของจริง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  โอ้เรานี่เก่งกันนะเนี่ย
A mouse
ยังไม่จบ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  <laughs> ทำลายกำแพงบ้างไหมเราว่าไง เราควรจะทำลายกำแพงบ้างนะ <laughs> เราไม่ควรจะแกล้งแมวเยอะเกินไปนะโอ้ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วเฮ้ยอันนี้ความหวังอันนี้ว่าไงอันนี้ว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ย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 เจ้าเฮ้ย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 ยากเหลือเกินยากเหลือเกินโอเค
Bye, have a great time.
โอ้ชิบหายแล้วไม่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 แล้ว ไอ้สวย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 เอาว่ะเอาว่ะไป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 เฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยอ้ยา เรียบร้อยโอเค ยากหน่อยยากหน่อย ยากหน่อยยากหน่อย โอเคโอเคโอเคโอ้ยยากจังเลยโอ้ยาก จังเลย
A mouse is on site.
พลังแห่ง FallDy นี่มันเอ้ยมีคนมีปืนไอ้ภูมีปืนทุกคนไอ้ภูมีปืนไอ้ภูมีปืนโอ้ยน้ำยาขวดนี้กูจะได้ไหมเนี่ยวันนี้เนี่ยโอ้ my god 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 come on baby come on baby
The mice have picked up some cheese.
เออ come on baby ชอบยึกชอบยึกชอบยึก โอเคทุกคนนินจานินจานินเอ้ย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 ไม่นะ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 
A mouse.
เอ้ยเอ้ย โดนอะไร วะ
Bye, have a great time.
โดนอะไรวะ
A mouse has been rescued.
โดนอะไรวะ ตาย เฮ้ยบอย โอ้ยอาร์มิลัมโอ้ my god โอ้ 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 my god อาจาอานี่พี่เอง โอเควิ่งมาด้วย เฮ้ยบอย โอ้ยอาด้วย ไม่นะไม่นะ ไม่นะไม่นะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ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 ้ยเอ้ยเออเออสวยสวยสวย warp เร็ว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 ขอตัวหนึ่งขอตัวหนึ่งขอตัวหนึ่งไปเลยไปเลยไปเลยสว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 ยกลับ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 ไม่ใช่เป็ดนะกลับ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  เฮ้เฮ้บอยนี่ไงนี่ไงเฮ้บอย สวยสวยสวยตามทัฟฟี่อะคิดดีๆ2 1 warp เอ้ยเร่ง
Bye, have a great time.
speed high speed อินเทอร์เน็ต high speed high speed อินเทอร์เน็ตเอ้ย my god my god เฮ้ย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 ไอ้ชี้ ไอ้ทูซิโร่ เฮ้บอย รู้จักจุกร้อยก้อนเปล่าจุกร้อยก้อนจุกร้อยก้อนจุกร้อยก้อนวิธีจุกร้อยก้อนคุณคิดมาผมช่วยแตะ ไอ้ผมแค่มาช่วยแตะจริงๆผมมาช่วยแตะจริงๆผมไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยผมมาช่วยแตะจริงๆฮึบฮึบเอ้ยของจริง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 โอ้ธรรมดาธรรมดาว่ะธรรมดาชิวๆชิวๆทุกคนชิวๆนะ
Bye, have a great time.
ไม่นะทูซิโร่
A mouse has been caught.
ว้า
A mouse has been tied to a rock.
นี่ไง
A mouse has been rescued.
very good hey boy hey boy hey boy
Bye, have a great time.
เอ้ยโอเค เฮ้ยฟาดหมดทีมเลยเนี่ย
A mouse has been caught.
เอ้ยจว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 ย combo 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 หลบการโจมตีหนึ่งทีจวยจวยโอ้เยี่ยมเลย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 สองด้านได้เราขึ้นซ้ายหรือขึ้นขวาก็ได้ซอรี่เอ็ดเล่นยากจริงไม่ทันแล้วซอรี่เอ็ดบ๊ายบาย
Move out and grab the cheese.
มันเป็นมุมจุ๊มุมหนึ่งของด่านนี้ครับสำหรับ เอาละพระเจ้าอวยพรให้เฟรมด้วย โอเค โอเค ไม่เอิร์ธไม่ต้องเอิร์ธไม่ต้องเอิร์ธเชื่อเฟรมเอิร์ธเชื่อเฟรม ฟุ๊บ เอ้ยจอย <laughs> very good very good very good <laughs> สวย ใส่ก่อน รอดิ้นรอดิ้นเอิร์ธเล่นไม่ได้ถ้าเอิร์ธไม่มัดเอิร์ธเล่นไม่ได้เอิร์ธเฮ้ยสวยสวยสวยโอ้เกินเกินโอ้คุณคิดเกิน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  ย่อยสวย แย่ละทุกคนเอิร์ธมันโดนเต็มๆเลยว่ะ
Caught. A mouse has been tied to a rock.
เฮ้ย เย้ยเย้ย เย้ย
A mouse has been
จวย นี่เลยยังอ๋อ skip ยังโอเคโอเค <laughs> อ๋อให้โอกาสให้โอกาสพี่ให้โอกาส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  ให้โอกาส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  คุณคิดเป็นแมวเหมือนเดิมได้ไหม เอาอย่าให้ของเจ้าจะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเจ้า โอ้ยแมวมาแมวมาใช่ไหม เอานี่เอานี่อย่าเพิ่งยุ่งกับคนนั้นชี้ดิ เอานี่เอานี่อย่างน้อยนะถ้าเป็นจะตายเป็นขอกินยาสุ่มบัฟก่อนนะ มึงเป็นตัวช่วยอาร์ตอาร์ตเป็นตัวช่วยอาร์ตดู ธรรมดาที่ไหนวู้ฮู้ วู้ฮู้ วู้ฮู้ อ๋อนี่ เป็นยังไม่ได้กินยา
A wedge of cheese has been pushed through.
สุ่มบัฟเลย อ๋อนี่แม่งเลย โอ้กับดักอีกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ย skipper โอ้ skipper skipper เฮ้ยสุดยอด skipper the best เฮ้ยอาร์ตโอ้อาร์ตนี่
A mouse has been caught.
the best oh my god calculated ไง calculated สวย เฮ้ยเกินเฮ้ยเกินอันนี้โอ้ขี้โกงอันนี้ได้จริงห้ามสองเลย เอ้ยเกินอันนี้เกินไปเกินไปเกินไปช่วยด้วยช่วยด้วย
Welcome to TomAndJerryChase.
ไป let's go ออกห้องนอนแล้วกันเอ้ยแม่ห้องนอนคือห้องอะไรวะไม่ใช่ ห้องนี้แมวไม่ค่อยชอบออกครับ
Cat is on side.
Oh my god Oh my god <laughs> โอรักกี้อย่าล้อมกัน โอเค จอยอัดลอง เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องถอยเลยอัดถอยเลยถอยเลย แต่ชี้ยังแต่ชี้ยังแต่ชี้ยัง เฮ้ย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  <laughs> อาร์ตแปลงร่างวะอาร์ตแปลงร่างวะ
Wedge of cheese has been pushed through.
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะอย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะโอเคนะแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ